แป้งบางไส้แน่น รสชาตินุ่มละมุนมากๆ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะ วิธีการทำไส้ ใช้นมสด 250 ml เกลือเศษ1/8ช้อนชา น้ำตาลทราย 24 กรัม กลิ่นวานิลาครึ่งช้อนชา นำขึ้นตั้งไฟต้มให้พอร้อน เอาแค่พอร้อนไม่ต้องให้เดือดนะคะ จากนั้นปิดเตาพักไว้ก่อน นำไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์ 2 มา 2 ฟอง เติมน้ำตาลทรายลงไป 24 กรัม คนให้เข้ากัน ใส่แป้งข้าวโพดลงไป 15 กรัม คนให้เข้ากัน จากนั้นนำนมที่ต้มไว้เทลงไปเล็กน้อย คนให้เข้ากัน เทส่วนผสมทั้งหมดที่คนแล้วลงไปในหม้อนม เปิดเตาใช้ไฟอ่อน คนตลอดเวลาจนกระทั่งข้นเดือดเบาๆและเห็นเป็นรอยตะกร้อ ปิดเตา ใส่เนยจืดลงไป 15 กรัม คนจนกระทั่งเนยละลายหมด นำส่วนผสมที่ได้เทใส่ชาม ใช้ถุงแกงหรือแรปพลาสติกแปะที่ด้านบนของไส้แล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้งาน การทำตัวแป้งใช้แป้งเค้ก 65 กรัม ผงฟูเศษ1/4ช้อนชา ร่อนรวมกัน พักไว้ก่อน นำเนยจืดมา 45 กรัม เทใส่หม้อ ตามด้วยน้ำ 50 ml นมสด 50 ml น้ำตาลทราย 4 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชา ตั้งไฟต้มจนกระทั่งเดือด ใส่แป้งผสมผงฟูที่ร่อนไว้แล้วลงไปรีบคนเร็วๆนะคะ จนกระทั่งแป้งรวมตัวเป็นก้อนร่อนจากหม้อแบบนี้ นำขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะ กวนเป็นเวลา 1 นาที เพื่อให้แป้งสุกทั่วถึงและสม่ำเสมอค่ะ ยกลงจากเตาคนต่ออีกสักพักจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มอุ่น นำไข่ไก่เบอร์ 2 มา 2 ฟอง ใส่ลงไปทีละฟองนะคะ ใส่ฟองที่ 1 คนให้เข้ากัน จากนั้นใส่ฟองที่ 2 คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันแล้วส่วนผสมจะข้นเหนียวเมื่อยกพายขึ้นมาเขาจะค้างเป็นรูปตัววี จัดการเทใส่ถุงบีบ บีบแป้งลงบนถาดที่ปูรองด้วยกระดาษไขสำหรับรองอบไว้แล้ว เมื่อบีบเสร็จแล้วให้รีบนำเข้าอบทันที เตาอบต้องวอร์มให้เรียบร้อยก่อนใช้งานด้วยนะคะ นำขนมเข้าอบที่ 200 องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม 10 นาที แล้วปรับไฟลดลงเป็น 180 องศาเซลเซียส อบต่ออีก 10-15 นาที หรือจนกระทั่งแป้งเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล ถ้าเอาออกจากเตาอบเร็วเกินไปแป้งยังไม่สุกดี เมื่อนำแป้งออกมาแป้งจะแฟบตัวลงนะคะ เนื่องจากว่าโครงสร้างของขนมยังไม่แข็งแรงพอ นำขนมวางพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนที่จะใส่ไส้ เมื่อขนมเย็นสนิทแล้วใช้มีดกรีดให้เป็นกากบาท จากนั้นค่ะบีบไส้ใส่ลงไปเสร็จเรียบร้อยกินได้ แนะนำให้เก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาเตรียมไว้สัก1คืนก่อนกินตัวแป้งจะนุ่มขึ้น